สวัสดีครับผมเก่ง PC Gamer ขอนำทุกท่านมารับชมแมตช์จำลองการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ก่อนจริง FIFA ยี่สิบสาม PlayStation ไฟว์ จาก Channel YouTube ของเรานะครับ ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกท่านไปรับชมเกมใน รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายระหว่างทีมชาติอังกฤษกับทีมชาติเซเนกัลนะครับ คู่นี้แข่งจริงในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ สี่ ธันวาคมเวลาตีสองครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า กับ True Sport สอง ให้เราแฟนๆชาวไทยได้รับชมกันนะครับ อังกฤษก็พวกเขาเป็นแชมป์ของกลุ่ม B นะครับ จะมาเจอกับ รองแชมป์ของกลุ่ม A อย่างเซเนกัลนะครับ ซึ่งแอดมินเก่งรับหน้าที่ในการฝึกภาคบรรยายคู่นี้นะครับ อย่างไรเพื่อนๆที่รับชม ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นใจกับคลิปของเราด้วยนะครับ ก็ชมกันก่อนจริงเพื่อความบันเทิงไปก่อนครับ ก่อนจะเริ่มการแข่งขันจริงในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ ซึ่งเป็นคู่ดึกต่อจากคู่ของฝรั่งเศสกับโปแลนด์นะครับ ผู้ชนะในคู่นี้จะได้ลุ้นไปเจอกับผู้ชนะระหว่างคู่ฝรั่งเศสกับโปแลนด์ครับ นี่คือเพลงชาติของทีมชาติอังกฤษครับ ขออภัยยังมีอาการไออยู่นะครับผม นี่คือเพลงชาติของทีมชาติเซเนกัลนะครับ เรามาดูรายชื่อของทีมชาติอังกฤษกันก่อนครับ ประตูเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับ ส่วนแผงเกมรับ มีไคล์วอลเกอร์ จอห์นสโตน แฮร์รี่แม็กไกวร์ และก็ลุคชอครับ แดนกลางของอังกฤษมีคาวินฟิลิป เดคเคนไรส์ แล้วก็จูดเบลลิงแฮมนะครับ สามประสานในวันนี้ครับเป็นบุกโยซาก้า แฮร์รี่เคน และมาคัสแรดฟอร์ดนะครับ สี่สามสาม ของทีมชาติอังกฤษครับ ที่จะดวลกับเซเนกัลในวันนี้ นี่คือคู่ต่อสู้ของอังกฤษในค่ำคืนวันนี้นะครับทีมชาติเซเนกัลครับ รายชื่อของฝั่งเซเนกัลครับประตูเป็นเอดวาร์เมนดี้ครับแผงเกมรับมียูซุฟซาบารีคาลิดูคูลิบาลีอับดุลดิอาโลอิสมาอิลจาคอบครับแดนกลางมีปาเป้เกรกับปาเทชิสนะครับสามแนวรุกครับเป็นเคปินเดต้าอิลิมันเอเนไอแล้วก็อิสมาอิลสากองหน้าครับเป็นบูไลเดียครับ เกมกำลังจะเริ่มแล้วครับ กลับมาสู่เส้นทางในความมั่นใจอีกครั้งหนึ่งของทีมชาติอังกฤษในการที่จะต้องดวลกับเซเนกัลในวันนี้ครับ เอาละครับเกมเริ่มเป็นทีมชาติเซเนกัลได้เริ่มก่อนจะบุกจากขวาไปซ้ายครับส่วนทีมชาติอังกฤษครับได้บุกจากซ้ายไปขวาเราเสียบอลเร็วให้กับอังกฤษเลยนะครับเซเนกัล แรดฟอร์ด ได้ไปทางซ้ายครับให้กับลูกชอมีขยับประคองลูกชออยู่แล้วทำชิ่งเร็วครับถึงจูดเบลลิงแฮมแล้ว <laughs> สุดท้าย ว่าคูลิเบรียมาขวางไว้ได้ก่อนนะครับ เริ่มจากด้านหลังมาของฝั่งเซเนกัลบ้าง อิลิมันเอดีไอโอ้โหเจอไปไม่ผ่านในรับอังกฤษเช่นเดียวกันครับแต่ว่าแย่งคืนกลับมาได้ครับพาเท อิสมาอิลซายครับให้กับไลเดียจะจ่ายต่อสุดท้ายมาถึงก่อนครับวอลเกอร์ให้กับคาวินฟิลิปส์ ฟิลิปส์ต่อที่บุโกโยซาก้าถึงแฮร์รี่เคนครับไหลกับมาคัสแรดฟอร์ดคืนมาที่แฮร์รี่เคนครับไปที่เบลลิงแฮมชิงคืนแฮร์รี่เคนงัดข้ามมาสายที่ลูกชอซัดเลยครับโอ้โห วิ่งมาไม่ต้องจับว่าวางเท้าตรงตัวของเอดวาร์เมนดี้ครับ ขอได้แล้วเปิดขึ้นมาหน้าอังกฤษได้จบแล้วยังคืนมาได้ไหมครับอังกฤษแล้วดูกันนี้แรดฟอร์ดที่แฮร์รี่เคนซ้ายโอ้โหโอ้สิบสองนาทีแรกครับอังกฤษขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากลูกยิงไกลนอกกรอบเขตโทษสุดสวยของแฮร์รี่เคนเลยครับ โอ้โห ดูจังหวะ เล่นกันไม่กี่ครั้งของอังกฤษนะครับเราต้องชมแรดฟอร์ดให้มาแล้วแฮร์รี่เคนครับ โอ้นี่ปล่อยให้เข้าซ้ายแล้วก็ซัดเลยครับเมนดี้กว่าจะเห็นวิถีบอลนี้ก็มาใกล้กรอบประตูแล้วก็ พุ่งไปไม่ทันนะครับ อ่านครับสิบสองทีมมีประตูเกิดขึ้นเป็นฝั่งของทีมชาติอังกฤษขึ้นนำทีมชาติเซเนกัลไปแล้วครับ อิดิมันเอดีไอให้กับพาเต้แล้วครับ บูลาเดียออกซ้าย อิสมาอิลซาปล่อยให้กับเจ้าขอบคืนมาปาเบเกครับเราถึงอิสมาอิลซา โยกเข้าขวา ไม่มีช่องเอาใหม่ครับที่ปาเบเกรยาวไปแล้วเจอจอห์นโซนมาขวางไว้ได้แล้วสุดท้ายบอลออกด้านข้างไปครับเป็นทุ่มของเซเนกัล ปาเบเกรครับ ให้มาที่อิสมาอิลซา โยกหาช่องเปิดเออถึงบาเบเกรแล้วเรได้ขวาดูบ้าง <laughs> โอ้พิกฟอร์ดต้องออกแรงปัดออกด้านหลังไปเลยครับ ได้ทักทายคืนบ้างครับเซเนกัล มาลุ้นจังหวะจากลูกเตะมุมบ้างนะครับโอกาสที่จะลุ้นทำประตู ทวงคืนอังกฤษเป็นตีเสมอให้ได้ครับฮิดิมันเอดีไอมาเข้าซ้ายไปช้าแรดฟอร์ดขวางต้องคืนถึงพิกฟอร์ดเลยครับ หัวยาวขึ้นหน้ามาครับฟิลิปขึ้นมงเสียครับอาติชิสแล้วบอลถึงชิสบางใจโอ้โหช้าติดวอลเกอร์ ไม่แม่นยำในการให้บอลของฝั่งเซเนกัลซาก้าออกขวาที่คาร์วอลเกอร์ ดึงให้ช้าลงครับไปที่คาวินฟิลิปส์เปลี่ยนไปทางซ้ายเบลลิงแฮม ให้กับแฮร์รี่เคนต่อเร็วถึงแรดฟอร์ดครับมาที่ซาก้า บูยุซาก้าได้เติมมันขวาที่ฝั่งของวอลเกอร์เจ้าตัวแต่งเข้าซ้ายแล้วเปิดมาแฮร์รี่เคนบอลเล่ครับโอ้โห โอ้แสกหน้าของเอดาบันดี้แล้วเป็นสองประตูต่อศูนย์ของทีมชาติอังกฤษที่หนีเซเนกัลไปแล้วครับถึงสองประตูครับ โอ้โหแฮร์รี่เคนครับแต่ละลูกวันนี้ที่ยิงนี่มีแต่หนักๆทั้งนั้นเลยนะครับวอลเกอร์โยกหลอกแล้วเปิดไม้กับแฮร์รี่เคนแล้วบอลเล่ไม่ต้องจับเลยครับแล้วมันแสกหน้าเอดาเมนดี้เข้าไปครับ โอ้ยิงได้เต็มข้อดีเหลือเกินครับจังหวะวอลเล่นี้ของแฮร์รี่เคน เนี่ยบอลพุ่งมาตรงก็จริงแต่ว่ามันเสยขึ้นมานี่ยกมือขึ้นไปป้องกันไม่ทันครับเอ็ดวาร์เมนดี้ครับ โอ้โห มีโอกาสสูงมากที่ในรอบแปดทีมเนี่ยอาจจะได้ไปดวลกันกับฝรั่งเศสครับถ้าผ่านเซเนกัลไปได้ครับ แต่ก็ต้องไปดูผลการแข่งขันในคู่ของฝรั่งเศสก่อนนะครับซึ่งจะเตะก่อนคู่ของอังกฤษกับเซเนกัลครับ จ่ายเสียเลยครับบริแคมได้แฮร์รี่เคนมีโอกาสลุ้นแฮตทริกในเกมนี้แล้วนะครับไปทางซ้ายที่ลุคชอเติมมามีลื่นเสียหลักไปแล้วว่าให้เบาไปเลยครับติดซาบรี บุลเดีย เพื่อนเติมช้าให้ขาดความมั่นใจไปเยอะเราเสียกับอังกฤษใหม่เลยครับ การให้บอลที่ทำได้ดีกว่าอังกฤษครับการครองบอลเดี๋ยวกลายเป็นจบสกอร์ที่เป็นฝั่งอังกฤษที่ทำดีกว่าแล้วแฮร์รี่เคน โยกหาช่องเล่นกับเบลลิงแฮมแล้วไหลมาครับดู คืนมาที่เขาฟิลิป ให้ไม่ได้หาช่องใหม่ถึงแรดฟอร์ดโอ้โห ยัดเสาแรกใส่เมนดี้ครับ ปัดไว้ได้นะครับเอดวาร์เมนดี้ ปัญหาของแอดมินตอนนี้ก็คือ จากที่หายเป็นไข้มานี่ยังไม่หายไอเลยนะครับนี่เกือบเกือบจะร่วมสามสัปดาห์แล้วนะครับ ใครมีวิธีการแก้ไอดีๆแนะนำบอกกันไปได้ครับนี่ขอนอกเรื่องนิดนึงอัพสู่เกมกันต่อครับ เบลลิงแฮม จูดเบลลิงแฮมยังเปิดไม่ได้ต้องขวางมาใหม่ให้กับแฮร์รี่แม็กควายครับมีช่องถึงวอลเกอร์ให้แฮร์รี่เคนโอ้โห สามศูนย์จนได้ครับอังกฤษแล้วเป็นแฮตทริกของแฮร์รี่เคนในเกมนี้ไปแล้วครับ โอ้ไม่มีอะไรจะมาหยุดยั้งแล้วเลยครับการผลิตสกอร์ของแฮร์รี่เคนในเกมนี้ครับจากแฮร์รี่แม็กควายครับให้กับไคลวอลเกอร์จ่ายนี่ครับการประกบตัวมีปัญหาชัดเจนครับ ไปยืนตำแหน่งกันแล้วปล่อยให้แฮร์รี่เคนว่างแบบนี้ครับคู่เซนเตอร์แบ็กของเซเนกัลอย่างโคลิบอรี่กับเดียโลนะครับ โอ้สอง ขออภัยก็เป็นสามประตูต่อศูนย์ไปเลยครับแฮร์รี่เคนแฮตทริกเลยครับในครึ่งแรก ใช้เวลา สี่สิบ นาทีครับสำหรับแฮตทริกของแฮร์รี่เคนในเกมนี้ครับ มาดูบุลไลเดียก็พยายามสู้ครับเปิดวางข้ามมาทางซ้ายต้องบุกทวงคืนให้เร็วที่สุดสักหนึ่งประตูก่อนครับเซเนกัล ปาเบเกรดีต้น เจอไม้กวาดยืนขวางอยู่นิ่งๆครับแฮร์รี่เคนล็อบเจอจากด้านหลังแบบนี้โอ้โหแฮร์รี่เคนกลิ้งเลยนะครับ โอ้ยังดีที่ลุกเข้ามาเล่นต่อได้แล้วผู้ตัดสินก็ยังไม่ว่าอะไรช็อตนี้ด้วยนะครับ โอ้จังหวะสกัด เต็มเหนียวของ ปาเทชิสนะครับ ฟรีคิกของอังกฤษครับดูว่าครึ่งแรกจะทดเท่าไหร่ครับเกมเดินต่อเนื่องแล้วก็เร็วมากๆทดสองนาทีครับ วอลเกอร์ให้กับซาก้าซาก้าจับไม่ติดอิสมาอิลซา อิสมาอิลจาคอบส์ เอาเล่นกับอิสมาอิลซาไปต่อได้ครับแล้ววางด้วยซ้ายมาจอห์นสันพักเอาลงนิ่งๆแล้วก็ จบครึ่งแรกครับเป็นอังกฤษเลยครับนำเซเนกัลอยู่สามประตูต่อศูนย์นะครับได้สามประตูจากแฮร์รี่เคนครับเป่าคนเดียวเลยนะครับในช่วง สี่สิบนาทีแรกนะครับ จบแรกครับอังกฤษนำอยู่ สามศูนย์ ครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเดียวครับจะกลับมารับชมเกมคู่นี้กันต่อในครึ่งเวลาหลังอีกสี่สิบห้าทีว่าเซเนกัลจะกลับมาพลิกสถานการณ์ได้หรือไม่ครับ เอาละครับกลับมาชมกันต่อในครึ่งหลังอีกสี่สิบห้านาทีนะครับจบครึ่งแรกอังกฤษนำห่างอยู่สามประตูต่อศูนย์ครับ เบอร์ลิงแฮม ยังไม่ยอมให้ใครครับเล่นครองบอลให้เซเนกัลมาไล่ครับไปเซตจากด้านหลังใหม่ครับวอลเกอร์ บีบขึ้นมาสูงอังกฤษจะเอาประตูเพิ่มนะครับดูจากการยืนตำแหน่งเอาต่อที่คอนฟิปถึงแฮร์รี่เคนโอ้โหอัดเข้าใส่เลยครับแล้วปาเปเกรครับ บูลเดีย ยาวไปแล้วเจอลูกชอ วิ่งมาโฉบชิงจังหวะเอาบอลกลับคืนไม่ได้ฝั่งของอังกฤษนะครับซาก้า ให้กับคาวินฟิลิปแล้วถึงเบลลิงแฮมโอกาสของแฮร์รี่เคนครับพลิกยิงไม่ได้เดคไลส์มาต่อที่เบลลิงแฮม ช้าเหมือนกันติดปาเปเก อิสมาอิลซาครับจอตรงกลางใหม่ที่บูลเดีย พามาเองแล้วทางขวาได้ขยับเติมเลยครับที่ซาบารี่อะไรไปต่อแล้วครับที่เดียต้าม <laughs> โอ้สุดท้ายยกไม่ผ่านนะครับ ไม่ไป ของบอลอังกฤษกลับมาดูดีขึ้น มากกว่าของฝั่งเซเนกัลแล้วครับตามความได้เปรียบที่พวกเขานำอยู่ห่างถึงสามประตูเลยนะครับเดคไลส์ ต่อที่ซาก้าอากับบูโยซาก้า เลือกคาวินฟิลิปแล้วบีช่องถึงแรดฟอร์ดบ้างครับโอ้โหเมนดี้เซฟแล้วก็มาลูกมาคว้าไว้ได้ทันครับ โอ้จะโถเข้าไปมงซ้ำครับแรดฟอร์ด โอ้ยิงหนักแล้วแต่ว่าเมนดี้ครับ เซฟไว้ได้ครับลุกมาขวาไว้ได้ทันนะครับเกือบจะโดนประตูที่สี่ครับฝั่งของเซเนกัล อังกฤษก็ไม่เร่งมากครับรอจังหวะให้แผงเกมรับของเซเนกัลนี่มีข้อผิดพลาดแล้วก็หาช่องเจาะยิงประตูเพิ่มนะครับ ลูกช่อ เป็นช่วงการเรียกความมั่นใจเพิ่มขึ้นแล้วที่แฮร์รี่เคนแล้วครับโอ้โห เกือบจะได้ประตูที่สี่ครับแต่ว่าเบนดี้ปฏิเสธมีเปลี่ยนอังกฤษสองเลยนะครับถอดแรดฟอร์ดกับซาก้าเอาครับส่งโฟเดนกับเซอร์ลิงลงมา ฝั่งของเซเนกัลครับส่งซิกูคูยาเต้นะครับ ในลงสนามมาเมื่อสักครู่เดี๋ยวดูแถงมาอ่านไม่ทันจริงครับเร็วมากๆเป็นของอังกฤษ ที่สเตอร์ลิงครับเข้าขวาแล้วสเตอร์ลิงยิงเองครับโอ้โห ว่าตีเซฟของเมนดี้ฝั่งของคูยาเต้เมื่อสักครู่มาแทนบาเบ้เกรนะครับ เปลี่ยนอีกสองครับส่งทิปเปียครับกับเพเดอร์สันลงมาครับอังกฤษ ถอดลูกชอกับคาวินฟิลิปไปพักไว้แล้วนะครับ กเรสเกตมั่นใจกับผลงานของลูกทีมในเกมนี้แม้จะยังเหลือเวลาอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่ารูปเกมโฟเดนโยกหลบมาได้แล้วก็เปิดได้ซ้ายตรงนี้โอ้โหไปตรงตัวครับว่า โอกาสได้วางเท้านิ่งๆนะครับ อืมแฮร์รี่เคนไปรอซุ่มอยู่ด้านหลังด้วยเมื่อสักครู่ <laughs> หันมามองครับเมนดี้ นึกถึงช็อตมือของดิโก้คอสตาประตูของโปรตุเกสนะครับในเกม <laughs> ที่ลงเล่น กับกานาเอาเปิดมาแล้วได้สะบัดจังหวะนี้โอ้โห <laughs> ตรงพื้นแต่ว่าตรงตัวของ ทางด้านพิกฟอร์ดนะครับ มีซุ่มอยู่เหมือนกันครับฝั่งของ เซเนกัลเฮเดอร์สัน โฟเดนอดีตคือนะครับที่คายวอลเกอร์ ไหลต่อที่เฮนเดอร์สันถึงโฟเดนแฮร์รี่เคนยกมือขอโฟเดนยังไม่ให้ครับแล้วเจอเดต้าตามเลยบีเดียโลโอ้โห โอ้มีเรียกเฮนเดอร์สันมาเตือนเลยครับผู้ตัดสิน ลงมาก็ มาเบรกมาตัดเกมแบบนี้แหละครับเฮนเดอร์สัน โอ้ตัวนี้ก็เล่นชงฉ่างไปหน่อยนะครับ มีเปลี่ยนนะครับพักแฮร์รี่เคนแล้วครับส่งแจ็คกิริชลงมาแทนครับ แล้วอีกคนหนึ่งของ ปาเป้มาตาซาครับแทน เอ ดี ไอ นะครับฝั่งของเซเนกัล อาเทชิสให้มาที่จาคอบครับแล้วที่ปาเปซาไหลมาครับที่เดียตามมีช่องก็ยังมีขวางอยู่ครับจอห์นสโตนโอ้โหดักไว้ได้ดีเลยนะครับ อังกฤษหัวทิ้งมาแล้วเกี่ยวได้ครับอาเทชิส ถึง ซาบาลี่เอาต่อที่ปาเปซาครับแล้วได้หลุดมาบ้างของบูไลเดียนะครับโอ้โห เอาครับไล่มาเป็น หนึ่งสาม ครับฝั่งของเซเนกัล เวลาอาจจะเหลือน้อยแต่ว่าประตูนี้ขอเป็นประตูปลอบใจให้กับแฟนๆแล้วครับ คือเสียครึ่งแรกไปเยอะหน่อยนะครับ พลาดได้กับแฮร์รี่เคนทั้งสามประตูเลยแต่ว่าต้องชมกับบูไลเดีย ยิงได้ยอดเยี่ยมมากครับประตูนี้ พิกฟอร์ด คือมุมมันก็เปิดกว้างครับพยายามจะปิดทั้งเสาแรกแล้วก็คุมระยะเสาไกลให้ได้ครับยืนของพิกฟอร์ดแต่ว่า ยิงได้เฉียบขาดมากๆครับบูไลเดียครับเซเนกัลไล่มาครับห่างๆเป็นหนึ่งประตูต่อสามที่ที่แปดสิบห้าจากประตูนี้ของบูไลเดียครับ เปลี่ยน อีกหนึ่งครับ ถอดปาเทชิสออกไปนะครับฝั่งของเซเนกัล ส่งบาโลโตเร่ครับลงมาแทนนะครับ เซอร์ลิงให้กับเบลลิงแฮม ที่ ซาแล้วมาต่อบูไลเดียทางขวาครับมีอิสมาอิลาซาอยู่ครับแล้วตัวลากมารอหาจังหวะโยกหนีมาได้แล้วด้านในมีรออยู่แล้วที่บูไลเดียเปิดมาแล้วได้บ่งโอ้โห โอ้ครับมาไล่มาเป็นสองประตูต่อสามครับลูกบงนี้ของบาเป้มาตาซาครับ โอ้โหมาได้สองสามนี่ในช่วง ครบ เก้าสิบนาทีแล้วทด น่าจะไม่รู้พอหรือไม่ได้เป็นแฟนครับก็ส่งเสียงให้กำลังใจนักเตะของพวกเขาและฝั่งของเซเนกัลครับ อังกฤษไปผ่อนเกมนี่ครับมาโดนไล่มาเป็น สองสาม ครับ แต่ไม่น่าจะทันแล้วครับมาได้ประตู ในช่วงท้ายจริงๆแล้วนะครับเซเนกัล เร่งเต็มที่แล้วครับ อังกฤษก็ผ่อนเกมไปเยอะแล้วกลายเป็นไปเปิดพื้นที่เปิด เวลาไปให้กับเซเนกัลนะครับไล่มาเป็น สองสาม ครับจากอาเป้มาตาซาครับ ผู้ตัดสินเป่าจบเกมที่ไปเป็นว่าทีมชาติอังกฤษครับเอาชนะเซเนกัลไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อสองครับเพื่อนๆก็รับชมแมตช์นี้กันไปก่อน เพื่อความบันเทิงนะครับผ่าน FIFA ยี่สิบสาม จาก channel ของเราครับไว้ของจริงไปลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งครับคู่นี้วันอาทิตย์ที่สี่ธันวาคมเวลาตีสองครับอังกฤษกับเซเนกัลเกมนี้ผิดพลาดอย่างไรขอไปแฟนๆทั้งสองทีมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนรับชมฟุตบอลให้สนุกนะครับผมสวัสดีครับ